ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Automation ในวิดีโอนี้คุณจะได้เห็น Workflow ที่ช่วยเปลี่ยนวิดีโอเป็นโพสต์โซเชียลแบบอัตโนมัติ ตั้งแต่ตัดภาพ ทำแคปชั่น ไปจนถึงโพสต์ลง YouTube และ Facebook ทั้งหมดนี้เราจะทำด้วย n8n ผสานพลังกับ Gemini AI ง่ายและเร็ว ถ้าพร้อมมาเริ่มกันเลยครับ
ก่อนอื่นไปที่ Add Workflow และเลือก Trigger
ต่อไปเพิ่ม Google Drive Search ใช้ในการค้นหาวิดีโอเพื่อนำมาใช้ใน Workflow นี้ ทำการล็อกอิน Google Drive ให้เรียบร้อย ในช่อง Search Method เลือกเป็น Advanced Search ในช่อง Query String ให้ใส่ MIME type contains video ในช่อง Limit ให้ใส่เป็น 1 ใน Filter Folder เลือกเป็น From List และใส่ชื่อโฟลเดอร์ของเรา ใน Option Fields เลือกเป็น ID Permission Web View Link Name และก็ MIME Type เสร็จแล้วทดสอบ Test Flow จะเห็นรายละเอียดขึ้นมา ต่อไปเพิ่มโหนด Google Drive Download ในช่องไฟล์เลือกเป็น by ID และทำการลาก ID จากการค้นหาไฟล์มาใส่ เสร็จแล้วให้ทำการกดทดสอบ จะเห็น Data วิดีโอขึ้นมา ทำการทดสอบเปิดวิดีโอดู ต่อไปเลือกโหนด Write Files from Disk เพื่อเขียนวิดีโอลงดิสก์เพื่อใช้ประมวลผลต่อไป ในช่อง File Path and Name ให้ใส่ที่อยู่และชื่อภาพ ตัวอย่าง /tmp/frame แล้วก็วันที่ แล้วก็ใส่จุด png เสร็จแล้วทำการทดสอบ Workflow ก็จะเห็นวิดีโอที่เราได้บันทึกลงเครื่อง ต่อไปเราต้องทำการเปลี่ยนชื่อวิดีโอและรูปภาพก่อน โดยใช้โหนดโค้ดในการเปลี่ยนชื่อก่อนบันทึก เมื่อเพิ่มโหนดโค้ดมาแล้ว ในช่อง JavaScript ให้ใส่โค้ดที่เตรียมไว้ลงไปในช่อง ตัวโค้ดเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วทำการกดทดสอบ จะเห็นชื่อรูปภาพที่เราเตรียมไว้ให้ ต่อไปเราจะทำการ execute command เพื่อใช้ ffmpeg ดึงภาพจากวิดีโอ เช่น ทุกๆ 10 วินาที หรือเลือกเฉพาะเฟรมแรก กลาง ท้าย ขึ้นอยู่กับการตั้งค่า หากดึงหลายเฟรม ระบบสามารถวิเคราะห์ภาพด้วย AI หรือเลือกแบบ manual เช่น เฟรมกลาง เพื่อหาภาพที่น่าสื่อสารได้ดี เมื่อเพิ่มโหนดมาแล้ว ให้ใส่โค้ดที่เตรียมไว้ลงในช่องว่าง ให้ทำการเปลี่ยนโค้ด JSON โดยอันแรกจะเป็นชื่อวิดีโอ อันที่สองจะเป็นรูปภาพ แต่จริงๆ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนชื่อโหนด เสร็จแล้วทำการกดทดสอบ จะเห็นรายละเอียดในการดึงรูปภาพที่ดีที่สุดมาใช้ ต่อไปจะเป็นการดึงรูปภาพมาใช้ ให้ทำการเลือกโหนด Read File from Disk ให้มองที่แถบซ้ายมือ มองหาโหนดโค้ด เมื่อเจอแล้วให้ทำการลากเฟรม Image Name ไปใส่ในช่อง File Selector
ต่อไปให้เราทำการแปลงรูปภาพให้เป็น base 64 string ก่อนส่งให้ Gemini
ไปที่ช่องค้นหา แล้วพิมพ์คำว่า extract from file เมื่อเจอแล้วให้เลือก move file to base 64 string
ในช่อง Input Binary Field และ Destination Output Field ให้ใส่คำว่า Data เสร็จแล้วให้ทำการกดทดสอบ Workflow
เมื่อทดสอบ Workflow เสร็จแล้ว จะเห็นว่าระบบได้แปลงรูปภาพเป็น Base 64 string เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไป เราจะทำการส่ง Base 64 string ที่ได้มา ส่งให้ Gemini เพื่อให้ Gemini ทำการคิดหัวข้อจากรูปภาพให้
ไปที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า HTTP request
เข้ามาหน้านี้แล้ว ในช่อง Method ให้เปลี่ยนจาก get เป็น post ในช่อง URL ให้ใส่ URL จาก Google API Key ให้ทำการ Copy URL ตรงนี้ ให้ Copy ถึงแค่ Content เสร็จแล้วเอามาวางในช่อง URL ในส่วนของ Send Query Parameter ในช่อง Name ให้ใส่คำว่า key เสร็จแล้วให้ไปเอา key มาจาก Google API Key มาใส่ในช่อง Value ถ้ายังไม่มีให้ทำการ Create API Key ก่อน เสร็จแล้วให้ทำการ Copy Key เอามาวางในช่อง Value เสร็จแล้วในส่วนของ Send Headers ในช่อง Name ให้ใส่ Content Type และช่อง Value ให้ใส่ application/json
ในส่วนของ Send Body ในช่องของ Specify Body เลือกให้เป็น Using JSON เสร็จแล้วให้ทำการ Copy Code JSON สำหรับส่งให้ Gemini มาวาง โค้ดเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ
ในส่วนของ Text ตรงนี้จะเป็น prompt ของเราที่ส่งให้ Gemini
ส่วนของ Data จะเป็น Base 64 String รูปภาพที่เราได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ ให้เราทำการลาก Data มาแทนที่อันเดิม เพิ่มเติมอีกนิด ในช่อง URL ให้เราทำการเปลี่ยนโมเดลให้เป็น Gemini 2.0 flash XP image generation เสร็จแล้วทำการทดสอบ Workflow เมื่อทดสอบ Workflow เสร็จแล้ว จะเห็นว่า Gemini สร้างคำบรรยายภาพให้เรากลับมา
หลังจากที่เราได้คำบรรยายภาพเบื้องต้น ขั้นตอนต่อไปคือการใช้ AI Agent เพื่อแปลงคำบรรยายนั้นให้กลายเป็นโพสต์ที่น่าสนใจยิ่งขึ้น
เลือก AI Agent ในช่อง Source for Prompt เลือกเป็น Define below
ในช่อง Prompt ให้ใส่ Prompt ที่เราเตรียมเอาไว้ เดี๋ยวจะแปะไว้ในลิงก์ด้านล่างนะครับ
ให้ทำการลบโค้ด JSON และลากคำบรรยายภาพมาแทนที่ เสร็จแล้วให้เราทำการเพิ่ม Gemini Chat Model
ในช่องโมเดล เลือกให้เป็น models/gemini 2.0 flash lite preview 02-05
ตั้งค่าเพิ่มเติม โดยไปที่ Setting และเลื่อนลงไปที่ Retry on Fail และก็ True และก็อย่าลืมเปิด Require Specific Output Format ด้วยนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการเพิ่ม Structured Output Parser เพื่อจัดรูปแบบ JSON ที่เราอยากได้ ตัวอย่างโค้ดจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วทำการกดทดสอบ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Title Description และก็ Text พร้อมโพสต์ไปยัง YouTube และ Facebook แล้วครับ ต่อไปเราจะทำการ Up Content to YouTube ไปช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า HTTP แล้วเลือก HTTP Request ในช่อง Method ให้เปลี่ยนจาก get เป็น post ในช่อง URL ให้เราเอา URL Up Content to YouTube มาใส่ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ทำการ Authentication YouTube ในนี้เราจะใช้ OAuth 2 API นะครับ ในการทำ Authentication YouTube เดี๋ยวเราทำวิดีโอสอนเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปส่วนของ Send Headers ตรง Header Parameter ในช่อง Name ให้ใส่ X Upload Content Type ในช่อง Value ให้ใส่ video/mp4 เพิ่มพารามิเตอร์อีกอันในช่อง Name ให้ใส่ Content Type ในช่อง Value ให้ใส่ application/json ถัดไปส่วนของ Send Body ในช่องของ Specify Body เปลี่ยนเป็น using JSON ต่อไปทำการ Copy Code JSON สำหรับ Up Content to YouTube มาใส่ในช่อง JSON เสร็จแล้วให้เราทำการเปลี่ยนโค้ดในส่วนของ Title แล้วลาก Title จาก AI Agent มาใส่ ในส่วนของ Description เหมือนกัน ให้เราลาก Description จาก AI Agent มาใส่ และเพิ่ม Replace ป้องกันการ Error JSON ถัดไปให้ทำการเพิ่ม Options ในส่วน Response Format เลือกเป็น JSON และเปิด Include Response Headers and Status ไว้ เสร็จแล้วทำการทดสอบ Workflow เมื่อ Workflow รันเสร็จสิ้น จะเห็นว่าเราได้อัพ Title Description และ Tag ไปไว้ใน YouTube เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะทำการดึงวิดีโอมาอีกรอบ โดยใช้ Google Drive Download ทำการเปลี่ยน from list เป็น by ID และมองแถบซ้ายมือ มองหา Google Search และลาก ID วิดีโอมาใส่ เสร็จแล้วทำการกดทดสอบ ต่อไปเราจะทำการอัปโหลดวิดีโอ to YouTube ไปที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า HTTP และเลือก HTTP request ในช่อง method ให้เปลี่ยนจาก get เป็น put ในช่อง URL ให้เอา URL location จาก Up Content to YouTube มาใส่ ทำการ Authentication YouTube อีกรอบ เสร็จแล้วในส่วนของ Send Body ในช่องของ Body Content Type ให้เลือกเป็น N X N Binary File และก็ในช่อง Input Data Field Name ให้พิมพ์คำว่า Data เสร็จแล้วทำการทดสอบ Workflow จะเห็นรายละเอียดที่เราอัพวิดีโอ to YouTube ของเรา ต่อไปให้เราทำการตรวจสอบที่ YouTube Studio ว่ามีวิดีโออัพเข้าไปแล้วหรือยัง จะเห็นว่ามีการอัพ Title Description และวิดีโอเข้ามาแล้ว ต่อไปเราจะดึงรูปภาพที่บันทึกไว้ในเครื่องมา โดยใช้โหนด Read Write Files from Disk ซ้ายมือ มองหาแท็บโค้ด เมื่อเจอแล้วให้เราทำการลากเฟรม Image Name มาวางในช่อง File Selector ต่อไปเราจะทำการอัปโหลด Image Thumbnails to YouTube ต่อไปให้เราทำการเพิ่มโหนด HTTP Request มาใหม่ ในช่อง Method ให้เราทำการเปลี่ยน get เป็น post ในช่อง URL ให้เราใส่ URL Upload YouTube v3 Thumbnails มาใส่ ต่อด้วย ID ที่เราอัปโหลดวิดีโอก่อนหน้านี้ ตัวอย่าง URL เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ทำการ Authentication YouTube อีกครั้ง ถัดไปในส่วนของ Send Body ในช่อง Body Content Type เลือกให้เป็น Form Data ในช่อง Parameter Type เลือกให้เป็น n8n Binary ในช่อง Name ให้พิมพ์คำว่า Media และช่อง Value ให้พิมพ์คำว่า Data เสร็จแล้วทำการทดสอบ Workflow เมื่อทำการ Run Workflow เสร็จแล้ว ให้เราทำการตรวจสอบ โดยไปที่ YouTube Studio ว่ามีการอัพ Image Thumbnails มาเรียบร้อยแล้วหรือยัง จะเห็นว่ามีการอัพ Image Thumbnails มาแล้ว เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการโพสต์วิดีโอ to YouTube เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราจะทำการอัปโหลดวิดีโอ to Facebook ไปที่ช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า Facebook เสร็จแล้วเลือก Facebook Graph API ทำการลากเส้นจาก Google Drive มาต่อ Facebook เสร็จแล้วในช่อง Host URL เลือกให้เป็น Video Uploads ในช่อง HTTP Request Method เลือกเปลี่ยนจาก GET เป็น POST ในช่อง Graph API Version เลือกเป็นเวอร์ชัน22 ในช่อง Node เลือกพิมพ์คำว่า Me ในช่อง Age เลือกพิมพ์คำว่า Videos ต่อไปในส่วน Send Binary File ในช่อง Input Binary Field เลือกพิมพ์คำว่า file.data เสร็จแล้วให้เพิ่ม Query Parameters ในช่อง Name พิมพ์คำว่า description
ในช่อง Value ให้มองแถบซ้ายมือ มองหา AI Agent เมื่อเจอแล้วให้ลาก Description มาไว้ในช่อง Value
เสร็จแล้วเพิ่ม Parameters มาอีกหนึ่งอัน
ในช่อง Name พิมพ์ว่า Published ในช่อง Value พิมพ์ว่า True
เสร็จแล้วทำการทดสอบ Workflow เมื่อรัน Workflow เสร็จสิ้น ให้เราทำการตรวจสอบ Facebook ว่ามีการอัพ Description และวิดีโอมาหรือยัง ตรงนี้จะเห็นว่ามีการอัพ Description และวิดีโอมาแล้ว
เสร็จแล้วให้ทำการลบโพสต์ก่อนหน้าออก เพื่อทดสอบ Workflow ใหม่ทั้งหมด
เสร็จแล้วทำการทดสอบ Workflow ใหม่ทั้งหมดอีกครั้ง
เมื่อ Workflow รันเสร็จสิ้น ให้ทำการตรวจสอบว่ามีการโพสต์ไปยังทั้งสองแพลตฟอร์มแล้วหรือยัง
จะเห็นว่ามีการโพสต์มาทั้ง 2 แพลตฟอร์มแล้ว เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการทำ Workflow สร้างโพสต์จากวิดีโอด้วย AI เรียบร้อยแล้วครับ และนั่นแหละคือวิธีเปลี่ยนวิดีโอให้กลายเป็นโพสต์สุดปัง ด้วยพลังของ Gemini และ n8n ช่วยทำให้ไหลรื่นอัตโนมัติ งานซ้ำๆไม่ต้องทำเองอีกต่อไป ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณครับ